บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ในปีงบประมาณ 2570 อย่าลืมลงทะเบียนรับสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ พร้อมกับติดตามความคืบหน้าการลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 และลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งหลายคนรอคอยแล้วก็ติดตามนะคะว่าจะมีการเพิ่มสิทธิ์เพิ่มวงเงินจากรูดซื้อสินค้าเดือนละ 300 บาท เป็น 500 บาทหรือไม่ และการคัดกรองเป็นอย่างไร ซึ่งวันนี้ 2 เรื่องเด่นนั้นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ ล่าสุดกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ ก็มีการแจ้งประชาสัมพันธ์ ถึงขั้นตอนในการยืนยันสิทธิ์ลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2570 ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเช็คคุณสมบัติในการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ เพราะฉะนั้นมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะคะ ให้พาไปดำเนินการลงทะเบียนสำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วได้รับสิทธิ์เบี้ยยังชีพในปัจจุบันอยู่แล้ว แต่ละเดือนอยู่แล้วไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติหลักๆของผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2570 จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีสัญชาติไทย มีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ 2570 นับตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2569 เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2510 ด้วย หรืออายุเกิน 60 ปีแล้วไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนไปลงทะเบียนได้นะคะไม่มีรายได้หรือว่ารายได้ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุค่ะ มีการดำเนินการแล้วก็กำหนดไว้นะคะสำหรับผู้สูงอายุค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะช่วงวันเวลาที่จะต้องลงทะเบียนก็คือไปลงทะเบียนได้นะคะ กรณียืนยันสิทธิ์ในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ในช่วงเก็บตกก็คือเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2569 ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะยืนยันได้ตามเทศบาลอบต.ในพื้นที่ของท่าน สรุปง่ายๆแบบนี้นะคะ ผู้สูงอายุที่กำลังจะถึงอายุ 60 ปีค่ะ เปิดลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้ว โดยคุณสมบัติเกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2510 มีสัญชาติไทยมีทะเบียนบ้านในเขตพื้นที่อบต.เทศบาลของท่าน และเกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2510 นะคะส่วนหลักฐานเตรียมเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสมุดบัญชีธนาคารไปด้วย ลงทะเบียนได้ที่ไหนอบต.เทศบาลในพื้นที่ของท่าน ที่งานพัฒนาชุมชนสำนักปลัดเทศบาลในทุกพื้นที่เลย วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในวันเวลาราชการค่ะ ไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะคะและนอกจากนี้ค่ะ เมื่อได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ สวัสดิการต่างๆจากทางภาครัฐ ก็จะมีการจ่ายให้เป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได 60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปี รับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับอยู่ที่ 800 บาท 90 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะและนอกจากนี้ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนรอคอยก็คือการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 ท่านนายกรัฐมนตรียืนยันแล้วนะคะว่าเฟส 2 นะมาแน่นอนอย่างไรรัฐบาลก็จะเดินหน้าเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชน หลังจากที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในเฟสที่ 2 ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มตกหล่นแล้วก็เฟสที่เคยได้รับเงินอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ซึ่งเศรษฐกิจก็ตกต่ำทั่วโลก นะเราถึงต้องเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจ Quick Big Win ที่ท่าน กระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์ได้ช่วยกัน นะครับทำให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นซึ่งทุกท่านก็คง รู้สึกได้ว่าพี่น้องประชาชนมีความพึงพอใจมีความเชื่อมั่นนะครับเราก็จะยังทำต่อไปนะครับเราจะต้องทำเฟส 2ให้ได้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีขวัญกำลังใจ มี ความมุ่งมั่นและมีความเชื่อมั่นว่าชีวิตของพวกเขา นะครับรัฐบาลจะดูแล และเขาจะต้อง เดินต่อไปรัฐบาลจะต้องอยู่เคียงข้างเขาพวกเราทุกคนต้องอยู่เคียงข้างเขาครับในการที่จะนำพาให้เขาผ่านพ้นภัยเศรษฐกิจภัยเศรษฐกิจเนี่ยมันมีชื่อคือเป็นภัยแต่มันเป็นความทุกข์แสนสาหัสของพี่น้องประชาชน นะครับเราเป็น ข้าราชการเราบริหารราชการแผ่นดินราชการแผ่นดินก็คือความผาสุกของพี่น้องประชาชนสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเราจะต้อง นำพี่น้องประชาชนให้เดินพ้นจากภัยเศรษฐกิจนะครับโดยเร็วที่สุดแล้วก็ไปด้วยกันเดินไปด้วยกันกับเขา
และนอกจากนี้ค่ะท่านโฆษกรัฐบาลนะคะคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติก็ยืนยันนะคะว่าการเดินหน้าในส่วนของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่จะเกิดขึ้นภายในเดือนมกราคม 2569 เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงเพิ่มวงเงินหรือไม่เป็น500บาทติดตามกันเลยค่ะ
ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย น่าจะเป็นเดือนมกราคมเนี่ยจะมีการทบทวนสิทธิ์ใหม่
ในเดือนมกราคมจะมีการทบทวนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ตอนนี้หลักเกณฑ์คุณสมบัติอะไรต่างๆ
ใช่
เริ่มจะมีออกมาบ้างหรือยังในวงประชุมนะคะ
ยังครับแต่ว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยให้นโยบายไป นะครับว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยตอนนี้ไม่ได้มีการทบทวนสิทธิ์มา3 ปีแล้ว นะครับแล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันถูกตั้งขึ้นมาเนี่ยบนสมมติฐานเนาะ
ค่ะ
ว่าบัตรเนี่ยควรจะได้รับกับกลุ่มเปราะบาง
ค่ะ
และวงเงินที่ใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้สูง นะครับสามารถไปใช้กับ ของใช้จำเป็น
ค่ะ
ลักษณะของใช้ฟุ่มเฟือยเนี่ยคงไม่มีคงไม่เข้าข่ายแน่นอน นะครับส่วนมากคง
เป็นของใช้อุปโภคบริโภคอย่างนั้นนะคะ
ใช่ก็คงจะเป็นของใช้อุปโภคบริโภคจำเป็นเครื่องสำอางอะไรแบบนี้คงไม่ได้เข้าข่าย นะครับดังนั้น
ค่ะแล้วมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไหมคะจาก300ทุกๆเดือนอาจจะขยับมาอีกนิดนึงเช่น500บาทแบบนี้ค่ะ
คือเดิมทีเขาเคยได้500แล้วเขาก็โดนลดลงมานะครับเมื่อประมาณสักปี2 ปีที่แล้ว นะครับณวันนี้เนี่ยไม่ได้มี ยังไม่ได้มีเม็ดเงินที่จะมาเพิ่มให้ แต่มีแนวทางที่ จะทบทวนสิทธิ์สำหรับคนที่ไม่ควรได้จากรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ไปคนที่ยังไม่ได้ก็น่าจะได้ลงทะเบียนเพิ่ม
ค่ะ
นะครับน่าจะเป็นเรื่องของปริมาณมากกว่าปริมาณคนที่ได้มากกว่าตัวเม็ดเงินครับ
ค่ะก็จะได้มีจำนวนของคนที่จะเข้าสู่สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้เพิ่มมากขึ้นก็จะได้มีการทบทวน
คือ ใช่
มกราคมใช่ไหมคะพี่โต้ง
ครับมกราครับคือจะมากขึ้นหรือลดลงเนี่ยมันต้องสะท้อนกับความเป็นจริง เนาะคือเราก็พยายามจะให้ได้ทั่วหน้าสำหรับคนที่ถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางนะอย่างเช่นที่เราได้รับฟังมาเนี่ยนะครับอย่างการลงสวัสดิการแห่งรัฐรอบที่แล้วเนี่ยเขาบอกบางคนมีนาเป็น10ไร่เลย
ค่ะ
ก็ยังได้คือมีคนจำนวนมากที่เป็นกลุ่มเปราะบางจริง แต่ก็มีคนอีกจำนวนหนึ่งที่พอเวลามีสิทธิ์แบบเนี้ยก็อยากจะเปราะบาง นะครับเราก็ต้องมาทบทวนสิทธิ์เหล่านั้นครับ
ค่ะ เรียกว่าจะมีการตรวจสอบกันเข้มจะเปิดให้ลงทะเบียนจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่หรือจะต้องไปลงที่ไหนช่วงระยะเวลายังไงก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อสรุปณวันนี้แต่ยืนยันได้ใช่ไหมคะว่าสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะมีการทบทวนอีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมแน่
มีแน่นอน
นั่นแหละค่ะหลายๆเรื่องที่หลายคนต้องรอคอยนะคะว่าจะมีการส่งท้ายปีมอบให้กับพี่น้องประชาชนเหมือนกับเราตั้งใจไว้หรือไม่อย่างไรก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะนี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ